เอาละค่ะมาดูอีกหนึ่งสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะคะก็ได้ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลนโยบายรัฐบาลมาตรการพักชำระหนี้นะคะรวมไปถึงลดดอกเบี้ยให้กับลูกค้าธกสในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ สำนักงานกพรนะคะโดยดรณัฐพันธ์เขตระนันท์หัวหน้าโครงการติดตามประเมินนโยบายรัฐตามมาตรการพักชำระหนี้นะคะแล้วก็ลดดอกเบี้ยให้กับลูกค้าธกสในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เข้านำเสนอผลการศึกษาจากดำเนินโครงการดังกล่าวโดยร่วมประชุมกับนายณรงค์ศักดิ์เขียวชัยรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนล่างรวมถึงผู้จัดการธกสสาขาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ผ่านระบบซูมเพื่อรายงานการประเมินผลในมิติด้านความพึงพอใจของเกษตรกรค่ะการประชุมในครั้งนี้ค่ะเป็นการรายงานสืบ เป็นรายงานผลสืบเนื่องมาจากที่มติครม.เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้าธกส ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นมาตรการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ประกอบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะในวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทต่อรายเป็นเวลา สาม ปีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีเกษตรกรลูกค้าเข้าร่วมโครงการ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง รายนะคะ เป็นเงินค่ะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ ทางด้านดรณัฐพันธ์เขตระนันท์ก็ได้เปิดเผยว่าส่วนใหญ่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็จะเป็นเกษตรกรรายย่อยพบว่าในภาพรวมของเกษตรกรส่วนใหญ่มีความพึงพอใจในมาตรการนี้ในระดับมากเนื่องจากได้ช่วยบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทางด้านดรณัฐพันธ์กันเลยค่ะ
ไปอีกโครงการนี้ในเบื้องต้นน่าจะบรรเทาปัญหาในเรื่องค่าครองชีพได้นะครับ โดยเฉพาะพวกที่ทำประเภทพืชไร่ แล้วก็พืชสวนในบางฤดูเนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของรายได้อยู่แล้วนะครับ และมักจะมีรายได้ที่ไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ เข้ามาช่วยเสริมนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยแล้วก็ครอบครัวสามารถจะดำรงชีพอยู่ได้นะครับ โดยมีรายได้เบื้องต้นนะครับ เป็นการประกันพื้นฐานครับ
ค่ะนอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมาทางธกสเองก็ได้เข้าไปฟื้นฟูอาชีพให้กับลูกค้ากลุ่มนี้ด้วย โดยร่วมมือกับสอบต.และก็ชุมชนและภาคีเครือข่ายค่ะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ที่มั่นคง อย่างเช่นโครงการพัฒนาเกษตรกรตามกลุ่มอาชีพผู้ปลูกไผ่และกลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงโคเนื้อค่ะ
ถ้าลูกค้าไปถึงตรงนั้นได้ มีรายได้มีความมั่นคงในอาชีพแล้วมีหนี้สินภาคครัวเรือนลดลง เศรษฐกิจชุมชนมีความเข้มแข็ง เมื่อนั้นธกสก็ก็ก็มีความสุข สบตภาครัฐบาลเองก็จะมีความสุขในเมื่อเห็นลูกค้ามีหนี้สินภาคครัวเรือนลดลง ที่สำคัญก็คือลูกค้าได้ออกจากโครงการพักชำระหนี้ได้อย่างมั่นคงครับ